นี่เรา กำลัง เดินทางไป Milford Sound ครับ มีรถนำขบวนจ้า
ลูกค้าหลังเธอเด้อ อ่ะยังไงกูไป
เขาตีโค้งเฉย
มึงก็ตามเขาไปให้
กูตีตาม
มึงตามเขาให้ตลอดสิ
โอเคโอเคได้ได้ได้
เขาไปเลนไหนมึงก็ไปเลนนั้น
ได้ได้โอเค
กูทักทายได้ไหมแบบเปิดกระจกไปสารแหน่
อ๋อมีอุบัติเหตุเหรอ
No.
ตามทาง
น่าจะมี
น่าจะทำอะไรสักอย่าง
อุ๊ยหล่อจังเลยน้องสาว
อ๋อไอ้นี่มันพังเหรอ
อ่า มีคนแหกไป
พังแบบนี้น่าจะอุบัติเหตุ
เหรอ
แค่นี้เองนี่นะ ห่วงความปลอดภัยกูอะไรขนาดนี้
อืมกูห่วงรถเขา
ไม่ใช่
เขาห่วงคนทำงานตัว
เขาห่วงเราจะไปชนเขา
อันนี้เรามาจอดรถที่จุดจอดรถนะฮะ แล้วก็กำลังจะไปขึ้นเรือไปชม Milford Sound นะครับ ต้องทำเวลาหน่อยเพราะว่า เราเสียเวลาการหาที่จอดรถ จะต้องวิ่ง พอเห็นเขาวิ่งกันเราก็ต้องวิ่งด้วย สวยมากครับ สวยมาก แต่เราต้องวิ่งต่อครับ ถึงแล้วครับ โอ้ย ไปจ้า นี่ เรือนะครับ สรุปแล้วตกเรือรอบ10:30นะครับ เลย ต้องรอรอบ11:15ลำที่เราจะขึ้นคือ ตรง หมายเลข10นะครับ คือลำนี้ ลำนู้นคือลำที่เราตกครับนี่ รอกันต่อไปครับ อีกประมาณ45นาที กำลังจะขึ้นเรือครับผม ไปเลย Thank you. ที่นั่งเยอะมาก เรือบนดาดฟ้าเรือนะครับ
In the unlikely event of an emergency, you will hear 7 short blasts.
อันนี้ทางออกสู่ทะเลนะครับ ตอนนี้เราก็วกหัวเรือกลับแล้ว เขาพาชมน้ำตกนะครับ ใกล้มากเลย ยิ่งใหญ่มากอลังการสุดๆ สูงมากเลยอ่ะ ไปย้อนนะเนี่ย ลงจาก Milford Sound มานะครับ แวะทานอาหารกลางวันที่ร้าน Pio Pio Restaurant นะครับ คือลง ตรงทางขึ้นเรือมาท่าเรือมาแล้วก็เจอร้านนี้เลยนะฮะ ขับกลับมาจะอยู่ทางขวามือ เป็นเกสต์เฮาส์ด้วยครับ ไวบ์ดีมาก นี่ นะครับ อาหารมาแล้วเป็น มันจะเป็นเบอร์เกอร์หมูแล้วก็เป็น baked potato นะ ตอนนี้เราก็มาแวะนะครับฝนตกหนักมาก จุดชมวิว ดูในแผนที่น่าจะเรียกว่า Hundred Fall นะครับ สวยมากเลย โอ้น้ำตกมีเป็น หลายร้อยสายเลย ถ่ายยังไงให้หมดเนี่ย สวยมาก ดูสิครับ โอ้มีเยอะมากเลยดู Hundred Fall จริงๆฮะ ขับต่อมาจาก จุดเมื่อกี้เล็กน้อยนะฮะ โอ้โห อันนี้คือล้อมรอบด้วยน้ำเขา เอ้ย ภูเขาเลยน้ำตกเลยฮะ โอ้สุดยอด สวยมากจริงๆ จน ไม่รู้จะถ่ายภาพยังไงเลยอะ ไปเข้าห้องน้ำกลางป่าครับ แล้วมันเปิดได้ไหมนะอ๋อมี อ๋อ ก็คือเป็นห้องน้ำแบบนี้เลย ไม่มีอะไร มันเป็นส้วมหลุมนะครับ ดีอยู่นะเนี่ย
ไปได้ ถ่ายพวก
แล้วก็เดินมาหาด้วย
ตอนนี้เรามาแวะ ถ่ายตรงปลายของทะเลสาบวากาติปูครับ ปลายสุดเลย ควีนทาวน์อยู่ตรงนู้น ขับไปอีกประมาณ 40 นาที วันนี้เราก็จะไป ใช้ชีวิตที่ควีนทาวน์อีก 2 คืนนะครับ ขับต่อมาอีกประมาณ 15 นาทีนะครับ ก็แวะชมวิวทะเลสาบ วากาติปูอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้กี่โมงนะ 2 ทุ่มแล้ว
เฮ้ย
ยังสว่างอยู่เลยจ้าพระอาทิตย์ตกประมาณ3 ทุ่มนะครับ ช่วงนี้ของนิวซีแลนด์ เย็นนี้มาซื้อของที่ Woolworths นะฮะ Woolworths Queenstown แล้วก็ ซื้อของเยอะเกินฮะ เรายังไม่ได้แวะที่พัก ก็เลยเดี๋ยวจะเอากระเป๋าไปลงที่พักก่อนนะ
ไปเอา iPad เดียวด้วย
ดูเมืองดีมากนะ
เอา iPad อ่ะตะกี้แล้วเข้าบ้าน
นี่ 3 ทุ่มเกือบ 4 ทุ่มแดดยังสว่างอยู่เลย
อ๋อโอเค
สวัสดียามเช้าวันที่ 6 นะฮะ ที่นิวซีแลนด์นะครับ เมื่อคืนเราก็ มาพักที่ที่พัก Airbnb นะครับ หลังโน้น จริงมันจะมีมากกว่านี้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ เราขับรถขึ้นมาจากเนินตรงนี้ ชันมากเมื่อคืนเรามาถึงดึกนะครับ ก็เลยทำให้ขับรถ ขึ้นมายากนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องที่พักกันนะ เราก็จะเป็น สองหลังนะครับ เป็นหลังเล็กตรงนี้จะมี1ห้องนอนครับ เป็นบ้านหมายเลข 55A นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งของเราครับ ก็จะมี2ชั้นนะครับ ชั้นนี้แล้วก็ชั้นข้างล่างนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องหนึ่งห้องนอนครับ มีห้องน้ำห้องอาบน้ำในตัว นี่ก็จะเป็นบ้านหลังๆนะฮะ ดูวิวฮะ วิวดีมาก ข้างล่างบ้านมีดอกลูปินด้วยนะ แต่ว่า มันจะไม่ม่วงเท่าที่เราเจอที่เลคทิคาโปนะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นโถงกลาง ปึ๊บ ก็เป็นโซนทานอาหารห้องครัวนะครับ ก็มีให้ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ แล้วก็เครื่องซักผ้าน้อยแอบอยู่ตรงนี้ เปิดไปดูวิวกันสักนิดนึง เสียงน่าจะดังไม่รู้เขาทำอะไรกันอยู่ Hi Morning ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องส้วมห้องหนึ่ง ก็ลงไปโซนด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนอีก2ห้องนะครับ มันก็ประมาณนี้ อันนี้คือชั้นล่างนะฮะ มันสามารถออก ไปนอกบ้านได้จากตรงนี้ฮะ เราก็เพิ่งรู้นะครับเมื่อคืน แล้วก็ขนกระเป๋าขึ้นไป ข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างกันนะฮะ เป็นวิวภูเขา นี่ก็จะเป็นตรงที่เรามองลงมาจากระเบียงด้านบนนะ นี่ตรงนั้นที่เรายืนอยู่เมื่อกี้นะ น่ารักดี Hi จบการรีวิวที่พักนะครับ วันนี้เราก็จะ ลองไปกิน Fergburger นะฮะแล้วก็จะไปเที่ยวเมือง Glenorchy ที่อยู่ใกล้ๆนี้นะครับ จะเดินดูชมวิวอะไรไปเรื่อยๆวันนี้น่าจะชิลๆครับ พบกันครับ นี่เรากำลัง เดินไป ที่ ร้าน Fergburger นะอยู่ตรง ก็เป็นวิวเมือง ก็ถนนไม่ได้ใหญ่มาก ดูมินิมอลคล้ายๆ ไอซ์แลนด์อยู่นะครับ
แล้วเราเห็นคนใส่หมวก ใส่หมวก ออม แล้วก็ด่าเขา
ถึงแล้วนะครับนี่ Ferg ทุกอย่างเป็น Ferg หมดเลย คน ก็ต่อแถวอยู่ครับ แต่ไม่เยอะมาก เพื่อนเราน่าจะเข้าไปข้างในแล้วหรือเปล่า โอ้ แน่นๆจุกๆ มีทั้งส่วนที่เป็นเบเกอรี่แล้วก็ไอติม ได้มาแล้วนะครับ Fergburger เราสั่งแบบให้เขาหั่นครึ่งเลย ไม่รู้ตัวเองกินที่ไหน น่าจะกินในรถดูทรงละ นี่เบอร์เกอร์เพิ่มชีส ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางไป เมือง Glenorchy นะครับ มาจอดอยู่ตรง Bennetts Bluff นั่นเป็นจุดชมวิวนะ ต้องเดินขึ้นไปจากตรงนี้ ไป รอบๆก็เป็นภูเขา ภูเขาสวยมาก เดินขึ้นไปชมวิวกันครับ โอเค ตรงนี้ก็เริ่มสวยแล้วเนี่ย น่าจะไปไม่ไกลมากฮะ ถึงแล้วครับ โอ้
โดดลงไปเลยมึงเดินลงไปเลยโอ้ยอย่างนั้นแหละสวย
ดีมากเลย เฮ้ยได้เลย นี่ก็เป็นเลควากาติปูนะฮะ
ใส่วงใส่แว่น
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Glenorchy แล้วครับ อันนี้ขับเลยเมืองมาที่ Glenorchy Lagoon Scenic Area เดี๋ยวจะ เป็นการเดินเพื่อไปชมวิวประมาณ 1 ชั่วโมงไปกลับ ก่อนจะไป เดิน ป่าสั้นๆก็จะไปตรงที่ท่าเรือก่อนครับ แบบ เรียกว่า Glenorchy Wharf อันนี้ต้องอ้อมทางไหนเนี่ย ระวังน้ำนะ นี่ท่าเรือตรงนู้น คงไปถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆครับ น้ำเหมือนจะหนุนขึ้นมานิดนึงเลย สวยนะฮะ ตรงนี้เป็นวิว ชายหาดริมทะเลสาบวากาติปู นี่ตึกแดง นี่เป็นจุดที่เขาชอบมาถ่ายรูปกัน ข้างในกันสักหน่อย อ๋อคล้ายพิพิธภัณฑ์เล็กๆนะ ถึงแล้วนะครับ กว่าจะถึงท่าเรือ เราเพิ่งมาถึงเองอ่ะ นี่อันนี้เป็นอีก เมื่อกี้เราถ่ายจากตรงโน้น นี่เราก็มา ตรงท่าเรือ จะเป็นอีกวิวหนึ่งสวยเหมือนกัน เริ่มต้นเดินนะครับ Glenorchy Lagoon Scenic Walkway นะ นี่เป็นป้ายแจ้งเตือนความปลอดภัยแล้วก็ เขาเรียกอะไรแนะนำสถานที่
ก็ไม่ใช่แบบที่มือเท่าเดิม เพราะว่าพวกมือกินกันแบบ over standard แต่ว่าอยากได้ราคา ย้ายไม่ได้เลยนะเนี่ย
เดินมาตั้งนานฮะเพิ่งเห็นถึงป้าย
ส้มโพลิติส
Glenorchy Walkway สรุปที่เดินมานี่ไม่ใช่นะ อันนี้เพิ่งเริ่มนะฮะ 1-2 ชั่วโมง ไปกลับเยี่ยมจริง มาถึงทางแยกนะครับก็เขาให้เลือกว่าจะไปผ่านสะพานตรงนี้หรือว่าไปทางสนามกอล์ฟตรงนู้น เราก็จะไปทางสะพาน เพราะมันดูเป็นทางเดินที่สวยกว่า แค่นั้น
ติดที่มีส้มแค่นั้นแหละ โมและโป๊กของเขา
แล้วก็ติดอีชายจีนนี่อีก ถ่ายยัง
สวยมากเดี๋ยวเอาอีส้มออกทีหลัง
เก่งมาก Thank you.
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับไปยังจุดเริ่มต้นนะครับ มันจะวนเป็นวงกลม นี่ตรงนี้วิวสวยมากเลยภาพสะท้อนน้ำก่อนที่เราจะเดินทางกลับ Queenstown นะครับ เรามาแวะกันนะ Mr. Woolly General Store นะฮะร้านของฝากกิ๊บเก๋ของ Glenorchy มีอะไรบ้าง
ใหญ่ไปสำหรับมึงปะ
มีน้องหมาด้วยนะ น้องหมา ชิคชิค เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็ร้านของฝากนะครับ ของมีแบบ ค่อนข้างหลากหลายปนเปกันไป เห็นส่วนใหญ่จะเป็นน่าจะเป็นเสื้อขนแกะ ระหว่างทางกลับ Queenstown นะครับ แวะ จุดชมวิวหลังจากออกจาก Glenorchy ประมาณ 5 นาทีนะครับ
มาเลยค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะครับ เรากำลังจะออกไปเดินเล่นในเมือง Queenstown กันนะครับ
ถ้ามันจะอยู่แค่ทางอะไร
กำลังเดินลงไป ที่สนามหญ้าด้านล่างนะครับ เมืองนี้เป็นแบบ เขาจริงๆนะ ดูถนนฮะ ชันมาก
ตอนเมาทำก็ได้
นี่ก็จะเป็น ย่านช้อปปิ้งแล้วนะฮะ มีร้านแบรนด์ทั้งที่คุ้นเคยและ ไม่คุ้นเคยมากมาย หอนาฬิกา โอ้รถเยอะมาก เดินมาถึงตรง Fergburger อีกรอบนะฮะ ตอนเย็นก็โอ้คนเยอะกว่าตอนเช้าอยู่นะครับ คนเยอะใช้ได้เลย ดีนะครับที่เรามากินตอนกลางวัน เดินมาร้านของฝากนะครับ ชื่อ LT Gift ร้านใหญ่มาก น่าจะมีทุกอย่าง ออกจากร้านก็เดินต่อไป แถวริมแม่น้ำนะ อันนี้น่าจะเป็นย่านร้านอาหาร แรงใช้ได้เลย น้องเป็ด โอ้อากาศค่อนข้างเย็นแล้วฮะเพราะว่าตอนนี้มันก็ 6:30เป็นริมหาดของทะเลสาบนะฮะ ก็เป็นสวนเล็กๆ คือดีอ่ะ